ท่านผู้สกรรมที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้คลิปนี้หนูจะมาเล่า เงื่อนไขกลับคืนฟ้า5ประการต่อจากคลิปที่แล้วดังต่อไปนี้นะเจ้าค่ะ ซิวเต้าซิวซิน หนีเตอซินซิวเหลอมา บำเพ็ญธรรมบำเพ็ญใจ ใจของเจ้าบำเพ็ญแล้วหรือยัง เหวยซื่อเตอะถูเอ๋อโต้ซื่อซาซาเตอะ ศิษย์ของอาจารย์ซื่อๆโง่ๆใช่ไหม คนซื่อๆโง่ๆก็มีวาสนาของความซื่อๆโง่ๆอยู่ในนั้น หากศิษย์ทั้งหลายนั้นซื่อๆโง่ๆจริง ก็เป็นคนที่ซื่อๆโง่ๆที่แสนน่ารัก แต่ว่าคนในสังคมทุกวันนี้มองภายนอกดูเหมือนเป็นผู้ที่มีความรู้สูงส่ง แต่จิตใจภายในกลับกลวง อี้จงซื่อจิงหมิง ประเภทหนึ่งนั้นฉลาดหลักแหลม อี้จงซื่อซาจิ้ง อีกประเภทหนึ่งนั้นโง่เขลาเบาปัญญา เจ้าทั้งหลายจัดอยู่ในคนประเภทไหน จงเติมเต็มจิตใจของเจ้าให้สมบูรณ์ เติมเต็มให้งดงาม ภายนอกอาจดูธรรมดา แต่ความงามภายในจิตใจนั้น ยิ่งนับวันจะยิ่งงดงามขึ้น เช่นนี้จึงเป็น ผู้บำเพ็ญจริง ยิ่งบำเพ็ญยิ่งเหมือนคนหนุ่มสาว อีกทั้งงดงามยิ่งนัก เซี่ยจ่ายเตอะซิ่วเต้าเหยิน ชื่อเป่ยซินเจียวหลงอี้ เชี่ยนเป่ยซินเจี้ยวขุนหนัน ผู้บำเพ็ญในปัจจุบันจิตเมตตานั้นเกิดขึ้นง่าย แต่จิตอ่อนน้อมถ่อมตนบังเกิดยากนัก ดังนั้นควรฝึกฝนจิตใจให้อ่อนน้อมถ่อมตน ขอคำชี้แนะ ถ่อมตนไปศึกษาเรียนรู้ ผู้คนในสมัยอดีตนั้นไม่เคยละห่างจิตภักดีกตัญญู แต่คนในยุคปัจจุบัน ความภักดีและความกตัญญูเป็นเพียงคำพูดติดปาก ปากพูดแต่กายไม่ปฏิบัติ เหมยอี้เก้อเหยินเตอะซินซือโต้ปู้อี้ยัง จิตนึกคิดของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันดั่งเช่นเครื่องขิม เป็นเพราะจิตใจที่ต่างกัน เสียงที่บรรเลงจึงต่างกัน ขิมที่ไร้สายก็สามารถบรรเลงเสียงออกมาได้เช่นกัน เจ้าสามารถใช้สภาวะจิตของตนเองบรรเลงได้ คนเราเมื่อจิตใจปรวนแปร สถานการณ์โลกก็จะแปรปรวน ดังนั้นเราทุกคนจำเป็นต้องให้การช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันบ้าง เพื่อบ่มเพาะจิตใจดวงนี้ หากวันนี้ยังไม่รู้ตื่น แล้วจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ที่จะให้ใช้อย่างสูญสิ้นเปล่าหนีเหมือนหุยเจวียนเต๋อไหล ฝ่อถังเหินหมังหยั่งมา ปู้เจวี ติ้งจื้อ จีไก่ 镇么做吗？不知道来佛堂的目的吗？พวกเจ้ารู้สึกว่าการมาสถานธรรมนั้นยังเต็มไปด้วยข้อกังขาใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าเราควรทำตัวอย่างไรดี ไม่รู้เป้าหมายในการมาสถานธรรมใช่ไหม พวกเจ้าลองคิดถึงตัวเองเมื่อในอดีต สมัยก่อนเจ้าเป็นอย่างไร มีจิตใจอย่างไร คิดถึงเรื่องที่เจ้านั้นเป็นทุกข์ที่สุด คิดถึงอุปสรรคที่ยากเย็นแสนเข็ญ แล้วย้อนกลับมาดูปัจจุบัน มีอะไรที่แตกต่างกัน ตัวเจ้าในวันนี้กับตัวเจ้าในอดีตไม่เหมือนกันอีกแล้ว ใช่หรือไม่ ว่าแปรเปลี่ยนไปในทางที่ดี เพราะสภาวะจิตของเจ้าได้ยกระดับสูงขึ้น ปัญหาต่างๆก็ได้รับการคลี่คลาย ตัวเจ้าในอดีตเมื่อพบเจอกับเรื่องราวต่างๆ ขณะที่กำลังเดือดเนื้อร้อนใจ เหมือนคนกำลังจะจมน้ำ ก็จะตะเกียกตะกายหาสิ่งจับยึดและกอดไว้อย่างเหนียวแน่น คิดแค่เพียงไม่ให้ตนจมน้ำ จึงพยายามไขว่คว้ามองหาสิ่งใกล้ตัว ดังนั้นจึงวู่วามง่าย ทำความผิดง่าย อีกทั้งยังคับแค้นใจ กล่าวโทษมากมาย แต่ในวันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่เหมือนกับตัวเจ้าเมื่อครั้งอดีตอีกแล้ว เพราะพวกเจ้ารู้จักสำนึกคุณเมื่อประสบเรื่องราวต่างๆ ดังนั้นการที่เจ้าได้กราบรับวิถีธรรม และได้บำเพ็ญธรรม เจ้าว่าคุ้มค่าไหม我们今天出嘴被人家指指点点 วันนี้พวกเราออกจากบ้านแล้วถูกคนตำหนิ บอกว่าเจ้านั้นนิสัยเสียอารมณ์ไม่ดี หากเป็นเช่นนี้ก็หนักหนาสาหัส ดังนั้นควรปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งขึ้น เตอซิงปูจู้ตังหยัน หนีเจี้ยเตอะหวา เหยินเจียจิ้วปู้ถิง ไกว่เสยอา หากคุณธรรมบารมีไม่เพียงพอ ผู้อื่นย่อมไม่เชื่อฟังคำพูดของเจ้า แล้วจะโทษใครได้เล่า ต้องโทษตัวเจ้าเอง ตั้งแต่ต้นจนจบที่พูดมาทั้งหมด แท้จริงแล้วปัญหานั้นเกิดจากพวกเราเอง 徒儿，你们要见贤思齐 ศิษย์เอ๋ยยามเจ้าพบปราชญ์ผู้มีคุณธรรมควรย้อนพิจารณาตนแล้วเจริญรอยตามในสิ่งดีงาม ทุกคนล้วนมีจุดเด่นของตนเอง ทุกคนล้วนมีจุดดีที่ควรค่าให้พวกเราศึกษาเรียนรู้ พบเห็นสิ่งที่ดีงามควรศึกษาเรียนรู้ตาม ยอมน้อมรับและซึมซับไว้ในจิตใจ หากเจ้าพบเห็นแบบอย่างที่ไม่ดีแล้ว เจ้าเลียนอย่างตามเช่นนี้ เจ้าคือผู้ที่ขาดซึ่งปัญญา อันว่าปัญญานั้นเกิดจากประสบการณ์และความผิดพลาดที่สั่งสมมา ชีวิตของคนเรานั้นไม่กลัวว่าจะพลาดผิด แต่ที่น่ากลัวคือผิดแล้วไม่ยอมแก้ไข กลัวเพียงเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าไม่ดีแต่ก็ยังไม่ปฏิบัติตาม 五个有道的君子，一个有道的君子，要有不贰过自有我反省的心。สุภาพชนผู้มีคุณธรรมนั้นต้องมีจิตใจที่ไม่ยอมพลาดผิดซ้ำสอง และมีจิตใจที่รู้จักสำรวจพิจารณาตน ดังนั้นควรยั้งคิดในทัศนคติของตนเองบ้าง เพราะทัศนคติจะกลายเป็นความคิด ความคิดจะกลายเป็นพฤติกรรม พฤติกรรมจะสั่งสมจนกลายเป็นอุปนิสัยความเคยชิน สุดท้ายอุปนิสัยความเคยชินจะกลายเป็นตัวกำหนดชะตาของเจ้าชั่วชีวิต วันนี้ในเมื่อเจ้าบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมทุกคำพูดทุกอากัปกิริยาของเจ้าล้วนแสดงถึงธรรม ฉะนั้นแล้วก็ควรดำรงตนให้มีธรรม ถังตั้งผิงฉางเตอะซิน ไฉเหนิงสุย อวีเอ๋ออัน สง่าผ่าเผย ตรงไปตรงมา จิตใจปกติราบเรียบ จึงเป็นสุขท่ามกลางสภาวการณ์ต่างๆได้ ซิ่วเต้าเหยา ซิ่วเต้าเหมย โหย่วกว่าอ้าย บำเพ็ญธรรมควรบำเพ็ญจนไร้ซึ่งอุปสรรคทั้งมวล ไม่ว่าไปที่ไหนก็สามารถกลมกลืนเข้ากับที่นั้นได้ จิตใจมีความสงบและเป็นสุขตามสภาวะการณ์ สามารถนำธรรมเผยแพร่สืบต่อไปได้ ดังนี้ก็เหมือนกับเทพเซียนที่เหยียบเมฆทองท่องไปทั่วสี่คาบสมุทรแสนอิสระเสรีใช่ไหม ท่านเหล่านั้นไม่ว่าจะอยู่ในท่ามกลางอุปสรรคหรือราบรื่น ก็ล้วนมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุข ยอมรับสภาวะการณ์ต่างๆได้อย่างสงบ นี่แหละคือเทพเซียน อันที่จริงแล้ว แม้แต่พระพุทธก็ยังต้องพบเจอกับอุปสรรคขวากหนามเช่นกัน แต่ไม่ว่าจะราบรื่นหรือรุ่มดอน ท่านเหล่านั้นก็สามารถเผชิญกับสิ่งต่างๆได้ด้วยจิตใจที่ปกติราบเรียบ 要当场清修，就得时时保持心平气和 ต้องการเป็นต้นไม้ที่เขียวขจีไปตลอด ก็ต้องรักษาจิตใจที่สงบราบเรียบอยู่ทุกขณะ ขณะที่ในจิตใจของเจ้าไร้ความคับแค้นโทษกล่าว ไม่มีความคิดที่โง่เขลา ไม่คิดแข่งแย่งแข่งขันกับใคร เจ้าจึงจะมีความสุขได้ แต่ทำอย่างไรให้จิตใจอยู่ในภาวะปกติราบเรียบ และสงบสุขอยู่เสมอ ขอเพียงมีความตั้งใจและยึดมั่นในความเที่ยงธรรมก็ใช้ได้แล้ว เหมือนกับอาจารย์ มีไหมจะรักและเอ็นดูศิษย์คนไหนเป็นพิเศษ หรือเกลียดชังใครเป็นพิเศษ สิ่งที่อาจารย์ทำได้ เชื่อว่าพวกเจ้าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน 每个人都是จื้อจีเต๋อเต่าซือ ทุกคนล้วนเป็นอาจารย์นำพาตนเอง ผู้ที่สามารถฉุดช่วยตนเองได้นั้นก็คือตัวของเจ้าเอง ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยทัศนคติของตนไปบำเพ็ญปฏิบัติ อาจารย์หวังว่าศิษย์ทั้งหลายสามารถสรรสร้างเส้นทางอันงดงามด้วยตนเอง ยิ่งกว่านั้นจะต้องพยายามประคับประคองและฉุดรั้งจิตใจที่เตลิดของตนเองไว้ให้มั่น หมิ่งซุยซินจ้วน ซิ่วซินจุ่ยเหวยจงเหยา ชะตาชีวิตนั้นผันเปลี่ยนไปตามสภาวะจิต ดังนั้นการบำเพ็ญจิตคือเรื่องสำคัญที่สุด ผู้บำเพ็ญธรรมจิตใจต้องอ่อนน้อม เช่นนี้ก็คือการบ่มเพาะคุณธรรมภายใน ซึ่งจะส่งผลช่วยเสริมสร้างเนื้อนาจิตที่ดีงามของพวกเจ้า การบำเพ็ญธรรมศิษย์จะต้องมีจิตใจประหนึ่งดำเนินมหาเมตตาแห่งพุทธพระโพธิสัตว์ ถึงจะสามารถอนุเคราะห์ชาวโลกและเปลี่ยนแปลงความโหดร้ายได้ พึงหมั่นเพียรหว่านคราดไถเมล็ดธรรมลงบนผืนนาใจทุกคน ประดุจอารยะโบราณสลายความโกรธแค้นหมดสิ้น ด้วยคุณธรรม เผยประจักษ์จริงแท้ทั่วแผ่นดิน